มาดูข่าวดีของวงการสองล้อมอเตอร์สปอร์ตในบ้านเราค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยย้ำนะคะว่าได้ข้อสรุปเรื่องการเจรจาต่อสัญญาจัดแข่งขัน MotoGP เห็นบอกว่ายาวอีก ห้า ปีข้างหน้าเลยค่ะ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องการเจรจาต่อสัญญาการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือว่า MotoGP สนามประเทศไทยนะคะบอกว่ากกท.รวมไปถึงรัฐบาลทราบดีว่าการต่อสัญญาจากการแข่งขันนี้สนามประเทศไทยถูกจับตามองทั้งจากบรรดาสื่อมวลชนต่างชาติสื่อไทยแล้วก็แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกล่าสุดค่ะเป็นข่าวดีการเจรจาระหว่างกกท.ในฐานะคู่สัญญากับ Dorna Sports เจ้าของลิขสิทธิ์ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศมากที่สุดและเตรียมเดินหน้าเข้าสู่การอนุมัติขั้นสุดท้ายผู้ว่าการกกท.ย้ำเลยนะคะบอกว่าการต่อสัญญาครั้งนี้จะต้องคุ้มค่าค่ะโดยดำเนินการต่อสัญญาพิจารณาจากผลงานที่ผ่านมาเรามีข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าศึกสองล้อไทย จี พี ช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนจำนวนมหาศาลและเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนามิติต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทางด้านกีฬาเอ่อเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของชาติ Global Brand Positioning ของไทยเราก็คือภาพลักษณ์ที่ดีของไทยสู่สายตาระดับโลกนะคะตลอด หก ปีสร้างรายได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องต่างๆสูงถึง สองจุดสี่ หมื่นล้านบาททั้งจากการท่องเที่ยวการจ้างงานการลงทุนการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นนี่ถือว่าเป็นผลสำเร็จของนโยบาย Sport Tourism ของไทยอย่างแท้จริงค่ะการต่อสัญญาครั้งนี้ขยายออกไปอีก ห้า ปีนะคะคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นะคะถ้านับเป็นปีพศก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวเรื่องนี้จะดำเนินเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณกำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วนคาดว่าจะนำเข้าวาระการประชุมนั้นต่อไปวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ก็คือวันละสัปดาห์หน้านี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะรวดเร็วมากๆค่ะ
ครับซึ่งการต่อสัญญาครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มค่าลิขสิทธิ์อีกเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าโดยรวมและราคาของไทยถือว่าไม่สูงครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วก็เรามีจุดแข็งหลายอย่างที่ไม่มีใครเทียบได้นะฮะเราก็พยายามจะต่อรองให้ได้เงื่อนไขที่คุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่มีกระแสว่าเอ๊จะยกเลิก MotoGP จะไปจัด
อืมใช่
เอฟ วัน แทน
ค่ะ
สรุปแล้วยืนยันต่อสัญญาแน่นอนแล้วนะฮะซึ่งการจัด MotoGP สนามประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก นี้เนี่ยก็จะใช้ชื่อ พี ที Grand Prix of Thailand ครับจะแถลงข่าวและเปิดจำหน่ายบัตรอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ส่วน MotoGP ซีซั่น สองพันยี่สิบหก เนี่ยทาง Dorna Sports ที่ถือว่าเป็นเจ้าของ license หรือเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับจะจัดงานเปิดตัวที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ จากนั้นพอ launch เปิดตัวเสร็จเนี่ยจะ Pre-season test ครับหรือว่าการ test ก่อนเปิดสนาม แล้ว test ที่สนามที่ไทยเราเนี่ยแหละครับ ก็คือช้าง International Circuit ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ จากนั้นจะเปิดฉากสนามที่ หนึ่ง ของซีซั่นหน้าที่ไทยเลย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมไม่ต้องรอนาน จัดที่เดิมที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ประเทศไทยเราจะได้เป็นประตูบานแรกในการเปิดซีซั่นใหม่ในการแข่งขัน MotoGP ถือว่าเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วค่ะ
ครับ